มาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับนี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจนะต้องถือว่าทางด้านของทีมข่าวเองคัดสรรข่าวมา 2 ข่าวนะเรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังถือว่าเป็นการอัปเดตนะของข่าวสารทั้งมีทั้ง น้องใหม่ IPO นะครับหรือว่ามีทั้ง บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะครับเริ่มจากข่าวแรกนะ IPO ASW นะว่าขายหมดเกลี้ยงนะหรือว่าก็คือตัวของ Asset Wise นั่นเองหรือว่าขายหุ้น IPO นี่หมดเกลี้ยงนะครับหรือว่าจ่อลงกระดานเทรดนะเซ็ต28 เมษายนนี้นะครับนางยอดฤดีนะฮะสันตติกุลนะรองกรรมการผู้อำนวยการ หัวหน้าสายงานตลาดทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะในฐานะแกนนำผู้จัดการจัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญ ของบริษัท Asset Wise จำกัดมหาชนหรือว่า ASW นั่นเองนะว่าเปิดเผยว่าการจองซื้อหุ้น IPO นะครับของ ASW ในจำนวน 206 ล้านหุ้นนะในราคาหุ้นละ 9 บาท 82 ตังค์ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 เมษายนนะฮะ 2564 นะได้รับความสนใจจาก นักลงทุนนี้เรียกว่าโอ้โหอย่างคึกคักกันจริงๆนะเนื่องจากนักลงทุนมีความมั่นใจในพื้นฐานของ ASW หรือว่า Asset Wise ในฐานะที่เป็นหุ้นอสังหาต้องบอกเลยว่าเป็น High Growth นะครับเรียกว่าปัจจัยพื้นฐานนี่แข็งแกร่งนะอัตราการทำกำไรขั้นต้นเนี่ย ย้อนหลัง 3 ปีนะว่าเติบโตนี่อยู่ในระดับสูงถึง 30.7 ถึง 44.2% นะเนื่องจากความสามารถในการควบคุมต้นทุนการดำเนินงานเนี่ยได้อย่างมี ประสิทธิภาพนะจากประสบการณ์ความสามารถในการทำธุรกิจในอย่างยาวนานและมีโอกาสเติบโตได้อีกมากจากโครงการในอนาคตหลังจากที่เข้าระดมทุนและจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งทางด้านของนางยอดฤดีก็บอกเลยว่าความต้องการนะของนักลงทุนสถาบันและรายย่อยเนี่ยเรียกว่ามีจำนวนสูงกว่าจำนวนหุ้นที่เสนอขายนี่เป็นจำนวนมากนะเนื่องจากการกำหนดราคาเสนอขายนี่กำหนดราคาขายที่เป็นราคาที่บอกว่าเหมาะสมนะครับเรียกว่ามีค่า PE ratio อยู่ที่ 8.54 เท่าเท่านั้นเองในขณะที่ PE ของกลุ่มอุตสาหกรรมอยู่ที่ 11 เท่านะครับทำให้มีความมั่นใจว่าหลังจากที่หุ้น Asset Wise เองเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วในวันที่ 28 เมษายนนี้จะได้รับความสนใจจาก นักลงทุนอย่างคึกคักนะครับนั่นคือมุมมองของฝั่งคนขายมาฝั่งเจ้าของบ้างนะครับนายกรมเชษฐ์นะฮะกรมเชษฐ์เองวิพันธ์พงศ์นะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัท Asset Wise จำกัดมหาชนหรือว่า ASW นะว่าก็บอกเลยว่าเงินที่ได้จาก IPO ครั้งนี้บริษัทเตรียมที่นำไปใช้ในโครงการพัฒนาโครงการระหว่างปี 2564 ถึงปี 2567นะรวมถึงการชำระคืนหนี้ สถาบันการเงินและใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในปีนี้เตรียมจะเปิด 6 โครงการใหม่นะครับมูลค่ากว่า 850 ล้านบาท และมีโครงการในอนาคตพร้อมที่จะพัฒนาที่ล็อกและรอขายในอีก 4-5 ปีข้างหน้าจำนวน 11 โครงการมูลค่า 20,202 ล้านบาทนะหลังจาก ASW ระดมทุนและจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วจะทำให้ฐานของเงินทุนมีความแข็งแกร่งนะครับและก็ ต้นทุนในการดำเนินธุรกิจเนี่ยลดลงนะเพิ่มโอกาสในการขยายธุรกิจนะรองรับความต้องการของผู้บริโภคในยุคดอกเบี้ยต่ำนะได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังได้รับแรงหนุนจากกรณีที่รัฐบาลมีมาตรการนะในการลดค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์นะและจดจำนองอสังหาริมทรัพย์ซึ่งคาดว่าจะส่งผลดีต่อภาพรวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะกลุ่มของคอนโดและบ้านเดี่ยวนะครับนั่นคือมุมมองของคุณ กรมเศรษฐ์นะฮะเรียกว่าหรือเป็นผู้บริหารของ Asset Wise เรียกว่าราคาจะร้อนแรงผมมากน้อยแค่ไหนผมว่าเรามาดูกันวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับนั่นคือข่าวเด่นบจ.ข่าวแรกมาสู่ข่าวที่2นะครับคู่ชีวิตนะสุรินทร์โอสถานุเคราะห์นะซื้อหุ้น OSP นะสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับนายสุรินทร์โอสถานุเคราะห์นะกรรมการนะครับบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนหรือว่า OSP เนี่ยแจ้งว่านะครับนางสมพรโอสถานุเคราะห์ซึ่งเป็นคู่สมรสนะหรือเป็นผู้ที่อยู่กินฉันสามีภรรยาได้มีการเข้ามาซื้อหุ้น OSP จำนวน 1 ล้านหุ้นราคาเฉลี่ยนะครับ34 บาทต่อหุ้นทำให้รวมจำนวนที่ถือหุ้นในรวมเป็น 23,280,600 หุ้นซึ่งการซื้อหุ้นครั้งนี้กระทำในการผ่านตลาดหลักทรัพย์หรือว่า Auto Matching นะหรือว่าผ่านที่บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชนนั่นเองนี่คือข่าวเด่นบจ.2 ข่าวนะที่นำมาเล่าสู่กันฟังถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการกล้วยหอมกับกูรูฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube หุ้นไซด์ถ้าเกิดว่าติดตามข่าวสารแบบเรียลไทม์นะเรียกว่ามีข่าวสารหลากหลายตลอดทั้งวันนะสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ HOONINSIDEThai.com นะในหน้า New Feed นะว่ากดคลิกเบาๆไม่ต้องแรงๆนะเรียกว่าเราจะเห็นข่าวตลอดแบบว่าแบบทั้งวันนะแต่ตอนนั้นคือถ้าแบบว่าแบบเรียลไทม์ต้องเป็นแบบว่าสมัครสมาชิกนะครับแต่ว่าแหมเราไม่รีบไม่ร้อนนะสามารถดูค่ำกลางคืนก็ได้นะก็ไม่เป็นไรก็สามารถดูได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่า ต้องใช้เวลาให้คนที่เขามีสมาชิกในได้สิทธิ์ในการอ่านก่อนเท่านั้นเองนะครับนี่คือ รายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม